بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ถ้ามีคำถามหนึ่งว่าเอ๊ะทำอะไรแล้วที่มีแต่ดีกับดีและได้กับได้ หนึ่งในนั้นจะต้องมีคำตอบว่าการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้เรามาเรียนกัน อันอบีซะอีด อัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุหะดีษที่เล่าจากท่านซะอีดอบูซะอีดอัลคุดรีซอฮาบะห์อันญะลีล อันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มามินมุสลิมไม่มีมุสลิมคนใด ยะดอูบิดะวะตินที่เขาขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับดุอาบทใดๆก็ตาม ไลซะฟีฮาอิสมุนซึ่งในดุอานั้นไม่มีบาปคือดุอานั้นไม่ผิดบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ดุอาที่มีบาป คือเป็นดุอาที่สอดคล้องกับบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองลักษณะดุอานั้นวะลากอตีอะตุรอฮิมไม่ใช่เป็นดุอาที่ตัดขาดจากเครือญาติขอให้ร้ายขอให้สิ่งที่ไม่ดีงาม อันนี้สำคัญมากเลยนะ ดุอาที่มุสตะยับนั้นหนึ่งในนั้นชูรูตสองข้อนี้นะดุอาที่ดีสอดคล้องกับหลักการศาสนา ไม่ใช่ไปดุอาที่ไปสาปแช่งไปตัดขาดความสัมพันธ์กับเครือญาติเรื่องเครือญาติเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็ก เราะห์มะห์ความเมตตาจะเกิดขึ้นกับเราก็เพราะว่าเราติดต่อกับเครือญาติ ริซกีที่ฮาลาลอายุที่ยืนยาว ท่านรอซูลุลลอฮ์การันตีว่าอยู่กับการเชื่อมความสัมพันธ์กับเครือญาติ นั้นไม่มีมุสลิมคนใดที่ขอเรื่องใดๆก็ตามซึ่งในการขอในดุอานั้นเป็นดุอาที่ไม่เป็นบาปเป็นดุอาที่ไม่ได้ไปตัดความสัมพันธ์กับใคร สิ่งที่ได้คืออะไรจวับ <coughs> ข้อนี้อิลลานอกเสียจากอะตอฮุลลอฮุอัลลอฮ์จะประทานให้กับเขา บีฮาด้วยกับเหตุการณ์ด้วยกับดุอาบทนั้น อิฮดาซาลาเซนหนึ่งในสามประการต่อไปนี้ได้แน่นอน หนึ่งอิมมา อันตุอัจญะละละฮูดะวะตะฮู การขอของเขานั้นจะได้รับการตอบรับโดย ทันที ด่วนอัจจะละตะยินด่วนหรือทันที การขอของเขาก็จะได้รับตามที่ขอนั้นอย่างรวดเร็วทันทีตามที่ได้ขอ สองวะอิมมาบางครั้งไอยุดัคคิรฮาละฮูอัลลอฮ์จะเก็บ การขออันนั้นให้กับเขา ฟิลอาคิเราะห์ในโลกอาคิเราะห์ เก็บไว้ให้ในอาคิเราะห์โดยการอภัยให้โดยการยกดารยะห์ยก ระดับของเขาให้ในสวรรค์ในโลกอาคิเราะห์ สามวะอิมมาบางครั้งไอยุสริฟะอันฮุ อัลลอฮ์จะทรงขจัดหรือเปลี่ยน เบี่ยงเบนไปจากตัวเขามินัสซุ มิสลาฮาสิ่งที่เป็นความเลวร้าย เท่าในระดับเดียวกับการขอดุอา เราขอ ให้ได้เงินแต่อัลลอฮ์อาจจะไม่ให้เงินเราแต่อัลลอฮ์ให้เรานั้นแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ นั่นคือหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นตอบรับดุอาเราหรือบางครั้ง เราขอให้ได้เรียนที่หนึ่งจะไปได้อีกที่หนึ่ง ขอ นิกะห์ จะขอนิกะห์คนนี้ไม่ได้คนนี้ไปได้อีกคนหนึ่ง เพราะเป็นสิ่งที่ดีกว่าหนึ่ง คำว่ามิสลาฮาในระดับที่ในระดับเดียวกันหรือระดับที่ดีกว่า ไม่ให้น้อยกว่า นั่นคือสามข้อที่บางครั้งเราลืมกันไปว่าดูอาที่เราขอกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมไม่ได้ แต่ ลืมนึกไปว่าสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้แน่ๆคือ1ใน3นี้อาจจะไม่ได้เหมือนที่เราต้องการแต่ให้ดีกว่า หรือไปปกปักรักษาป้องกันในสิ่งที่มันมีความจำเป็น อีกด้านหนึ่งก็เป็นไปได้หรือไม่เช่นนั้นอัลเลาะห์ก็เก็บไว้ให้ในอาคิเราะห์ สรุปแล้วมีแต่ดีกับดีได้กับได้ในการขอดุอากับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กอลู เราบรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวว่าอีซันนักซิร ดังนั้นเราต้องขอดุอาให้เยอะเพราะว่ามันมีแต่ดีกับดีได้กับได้ ชีวิตขาดดุอาไม่ได้ดุอาอยู่เป็นประจำ ดุอาไม่เสียตังค์ แต่ดุอาถือว่าเป็นการแสดงออกถึงการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ได้ผลบุญได้ทั้งดุนยาได้ทั้งอาคิเราะห์การดุอาเป็นการให้เกียรติอัลลอฮ์ การดุอา เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีแต่สิ่งที่ดีกับดีได้กับได้ และทำไมจึงไม่ขอดุอานั่นคือประเด็นที่มีความสำคัญ นั้นซอฮาบะห์เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เมื่อได้ฟังแบบนั้นแล้วนุกซิดเราจะต้องขอดุอาให้มากๆก่อนที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวตอบว่าอัลลอฮุอักซรอัลลอฮ์มีมากยิ่งกว่า คือจะขอเท่าไรก็ไม่หมดจะขออะไรยังไงมันไม่หมดนั่นคือความหมายว่าสิ่งที่อยู่ณอัลลอฮ์นั้นมีมาก เกินกว่าที่เราขอ เป็นคำตอบที่สั้นกระชับและให้เราได้เห็นภาพ อัชชรหุอธิบายหะดีษนี้นะ อัคบารนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงบอกกับเราในหะดีษนี้ว่า อันนัลมุสลิมะแท้จริงมุสลิม อิซาดะอัลลอฮะ เมื่อเขาได้วิงวอนขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะซะอะละฮูมัสอะละตันหรือไม่ว่าจะขอกับอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นคำขอใดๆก็ตาม ดูดีนะ คำว่ามัสอะละตันเนี่ยเป็น อิสมนะกิรอคำว่าอิสมนะกิรอนั่นคือเป็นความหมายในยะของอิสมนะกิรอเนี่ยคือความหมายโดยรวม ครอบคลุมคือไม่ว่าจะเป็นขอใดๆก็ตาม ขอให้กับตัวเราขอให้คนอื่นขอในดุนยาขอในอาคิเราะห์ แต่มีเงื่อนไขว่าไลซัตบิอิสเมนซึ่งเป็นคำขอที่ไม่มีบาปไม่เป็นบาป ก็ไอยะดอูฮุยกตัวอย่างเช่นขอก็เขาขอกับอัลลอฮ์ บิตัยซีริลมะซียะห์ ว่าให้ความเลวนั้นเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาวัซซุลมีหรือขอให้ไปละเมิดคนอื่นอันนี้เป็นขอที่เป็นบาป ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อยู่ในข้อนี้อย่าไปขอแบบนั้น วะลา ดูอาเอ็น บิคอตีอะติรอฮิมและไม่ใช่เป็นการดูอาที่ตัด ความสัมพันธ์กับเครือญาติ อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งซึ่งอยู่เป็นดูอาที่เป็นบาปนั่นแหละแต่เป็นเรื่องใหญ่ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นก็ยกหยิบมาเป็นกรณีตัวอย่าง ยกตัวอย่างกะอายะดอูอะลาอัลลาดิฮิวะกอรอบะติขอให้ร้ายกับลูกๆของเขาหรือขอให้ร้ายกับเครือญาติของเขา สำนวนดีๆนะยะดอูอาลาเนี่ยกับยะดอูละฮูนิดหนึ่งเห็นไหม ถ้ายะดอูละฮูขอสิ่งที่ดีๆให้ ถ้ายะดอูอาลาเนี่ยแปลว่าขอเหมือนกันแต่ว่าขอในสิ่งที่ให้ร้าย นั้นไม่มีมุสลิมคนใดที่เขาขอกับอัลลอฮ์โดยคำขอนั้นไม่ใช่เป็นคำขอที่เป็นบาปไม่ใช่เป็นคำขอที่ไปตัดความสัมพันธ์ให้ร้ายกับเครือญาติ อิลลานอกเสียจาก ด้วยดีนะสำนวน ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นการเน้นย้ำว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียวไม่มีผู้ใดที่ได้รับการสักการะที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ ไม่มีผู้ใดที่ขอดุอา ที่มีลักษณะดังกล่าวนอกเสียจากอัลลอฮ์จะให้กับเขาเป็นสำนวนที่ตักซีสเน้นย้ำว่าจะให้ คือให้จริงๆ อิลลานอกเสียจาก อะตอฮุลลอฮ์อัลลอฮ์จะมอบให้กับเขาบิดุอาอีฮี สาเหตุเพราะการขอดุอาของเขาเนี่ยบานะซับบียะเหตุเพราะการขอดุอาของเขานั้นอิฮดาซาลาซะติอุมูรหนึ่งในสามประการต่อไปนี้ อิมมาอัยยุอัจญะละฮูดะวะตะฮู หนึ่งอัลลอฮ์รีบ ให้ในการขอตอบรับในการขอเขาเลย วะยุตีฮิมาสะอะละและให้สิ่งที่เขาได้ขอให้ขออะไรก็ได้ให้ตามที่เราได้ขอ ขอให้มีความง่ายมีความสะดวกอัลลอฮ์ให้ขอให้ริสกีอัลลอฮ์ก็ให้ตามที่ขอ สองวะอิมมาอัยยุอัคคิเราะฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละอัจรันละฮูอัลลอฮ์เก็บ ผลบุญของเขา อัลลอฮ์รักษาเก็บรักษาผลบุญของเขาไว้ ให้กับเขาละฮูและให้กับเขาเยามัลกิยามะห์ ในวันกิยามะห์เก็บไว้ให้ คำว่าผลบุญที่ว่านั้นคือการตอบแทนคำนั้นอัจรอนนะแปลว่ารางวัลผลบุญส่วนที่เขาจะได้นะ บิอูลูเวนฟิดดรยัตหนึ่งก็คือให้ตำแหน่งที่สูงส่งเพิ่มขึ้น ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาเราะห์มะตันหรือบางครั้งอาจจะเป็นเราะห์มะห์ก็ได้เรา ผิดเราพลาด อายาซัมบิลลาห์นะอาจจะคนคนหนึ่งเนี่ยผิดพลาด แต่ด้วยกับเราะห์มะห์ด้วยกับดุอาที่เราขอเอาไว้เนี่ยไม่ได้ขอในสิ่งที่เขาต้อง ไม่ได้ขอเขาไม่ได้รับในดุนยานี้อัลลอฮ์เก็บไว้ให้อัลลอฮ์จะเมตตาเขาในวันนั้นให้กับเขา วะมักฟิเราะตินและอาจจะเป็นการอภัยให้ มินัสซัยอะห์จากบาปก็ได้ นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญมากกว่าเลย ดุอาในดุนยาเนี่ยดุนยาเราก็สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราแล้วแต่ที่ดีที่สุดคือได้ในอาคิเราะห์นะ วะอิมมาบางครั้งอายยัดฟะอันฮุอัลลอฮ์จะ ปกปักรักษาเขา ฟิดดุนยาในโลกดุนยานี้มินัสซุสิ่งที่เลวร้าย มิสลิฮา บิกอดริดดุอา เท่ากับในระดับเดียวกันด้วยมิสลิฮาบิกอดริดดุอาด้วยกับเท่ากับจำนวน ในการขอดุอา เราขออะไร เนี่ยขอให้ได้ แต่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการนะแต่อัลลอฮ์ไปให้สิ่งที่ดีกว่าหรือไม่ก็สอง อัลลอฮ์ ไปปกปักรักษาคุ้มครองเราในสิ่งอื่นที่เราจะเสีย ฟะกอลศอฮาบะตุลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบะห์ ก็กล่าวกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าบรรดาซอฮาบะห์มีความกระหายในความดี เห็นช่องทางเลยว่าโอ้นี่มันเป็นโอกาสทองนะที่จะได้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิซันนักซิรุมินัดดุอาดังนั้นเราจึงต้องขอดุอาให้มากๆลีนานาละ อะฮะดุนฮาซิฮิลฟะฎออิละเพื่อเราหนึ่งเพื่อเราจะได้รับ ฟะฎออินคุณค่าในการขอดุอาอันนี้ ฟะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวตอบว่า อันนะมาอินดัลลอฮิอักซะรุ สิ่งที่อยู่ณอัลลอฮ์นั้นมากยิ่งกว่า ความโปรดปรานความดีงามเราะห์มะห์ คลังของความสุขความดีงามนั้นไม่มีหมด มากยิ่งกว่าขอท่านจะไม่มีหมดหรอกขอยิ่งขอยิ่งได้ วะอะซัมมิมมาตัสอาลูนและยิ่งใหญ่มากกว่าสิ่งที่พวกท่านขอ ฟะอาตาอูฮูรายละเอียดคือการมอบการให้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นลายัมฟะดุไม่มีหมดหรอก วะลายันติฮีและไม่มีสิ้นสุด นั่นคือให้เรารู้ในสิ่งนี้เราะห์มะห์ความเมตตาความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมากมายมหาศาล มะอานินกะลิมาต มินฟะวาอิดิลหะดีษ ประโยชน์ต่างๆสรุปที่เราได้รับจากหะดีษนี้นะ อาวลันข้อแรก ดะวะตุนมุสลิม มุสตะยาบะตุนการขอของมุสลิมเนี่ยอัลลอฮ์จะได้รับการตอบรับ ลาตุรัดดุจะไม่ถูกปฏิเสธ อันนี้สำคัญมากเลยสิ่งที่เราขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครบ เครื่องครบตามชรูตเงื่อนไขอาดาบมารยาทต่างๆนานา และหนึ่งในสิ่งที่มีความสำคัญที่เรา ไม่ใส่ใจไม่ได้นั่นคืออย่าขอในสิ่งที่เป็นโทษ อย่าขอในสิ่งที่ ตัดขาดความสำคัญหรือให้ร้ายกับเครือญาติ ลากินบิชูรูติฮาวะอาดาบิฮาอันนี้ แต่ถ้าว่าการตอบรับอันนี้นั้นมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่างๆของการขอดุอา และอาดาบต่างๆของ ดะวะห์การขอดุอาบทนั้น ลิซาลิกด้วยเหตุนี้เองยัมบากีอะลัลอับดิจึงเหมาะสมคู่ควรให้กับบ่าว ไอยักซิรอมินัดดุอาที่เขาจะขอดุอาให้เยอะๆให้มากๆวะลายัสตะจิล บิลอิญาบะนี่ขีดเส้นใต้และอย่าเร่งรัดในการตอบรับ ที่เราเขาว่าเราจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดยที่ไม่รู้ว่าอัลลอฮ์ให้กับเราแล้วแต่อาจจะให้ ในสิ่ง ในตรงกันข้ามที่เราที่ดีกว่า ที่เราขอ ยุสริฟอันฮุซุมิสละฮูนี่จำไว้ ให้ในสิ่งที่ดีกว่า ให้หนึ่งให้ในสิ่งระดับเดียวกันแต่ไปให้สิ่งอื่น หรือปกปักรักษาให้แคล้วคลาดจากสิ่งอื่นหรือให้มากกว่าอันนี้ สาเนียนข้อที่สองสำคัญเลยอัลิสติยาบะตุลิดุอาการตอบรับการขอดุอานั้น กอยรุมุกอยยะดะติน ไม่ได้มีข้อผูกมัดไม่ได้มีเงื่อนไขข้อผูกมัด บีฮุซูลินมัตลุบว่าจะได้ตามที่ต้องการ อันนี้สำคัญมันไม่ได้หมายความว่า ขอ ให้ได้ ขอให้ได้เงิน100และได้เงิน100ไม่บางครั้งอัลลอฮ์ให้สิ่งอื่นหรือให้ได้มากกว่านั่นคือความหมายนะ ดุอานั้นไม่ได้ถูก มีเงื่อนไขข้อไม่ได้มีถูกผูกมัดเงื่อนไขว่าจะต้องได้รับตามที่ต้องขอ เอาแล้วมันเป็นอย่างไรล่ะ ฟอกอต ยุกฟรอันฮุบิดะวะตินเพราะบางครั้ง เขา อาจจะได้รับการอภัย บิดะวะตีในการขอของเขาจึงไม่ได้ขออภัยหรอกแต่อัลลอฮ์ขอให้อภัยกับเขาในบาปบางสิ่งบางอย่าง เอาอยู่ดัคคิเราะลาฮูฟิลอาคิเราะห์หรือเก็บรักษาไว้ให้เขาในอาคิเราะห์ ซาลิซันข้อที่3ที่เราได้รับจากหะดีษนี้กอลอิบนุบาสท่านอิบนุบาส ปราชญ์ของ ซาอุดิอาระเบียได้กล่าวว่าอัลอิลฮาการขยันขยอในการขอดุอาขอเรื่อยไป หนึ่งในอาดาบหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ดุอาของเรานั้นได้รับความดีงามนั่นคืออัลอิลฮา การวิงวอนขอดุอาซ้ำไปซ้ำมาขยันขยอในการขอดุอาขอแล้วขอเล่า เพราะทุกครั้งที่ขอนั่นคือผลบุญทุกครั้งที่ขอนั่นคือการที่เราแสดงออกว่าเรามีพระเจ้า ทุกครั้งที่เราขอแสดงว่าในนั้น เราให้เกียรติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางครั้งสิ่งที่อัลลอฮฺยังไม่ให้กับเรา ก็เพื่อให้เราได้อิลฮะอันนี้ มีฮิกมะห์ สองวะฮุสนุลซันบิลลาห์การคิดบวกกับอัลลอฮฺ หลายครั้งที่เรามีความรู้สึกท้อแท้ทำไมอัลลอฮฺไม่ให้ อันนี้คือความรู้สึก เขาเรียกว่าซูอุลซันบิลลาห์คิดลบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นให้คิดบวก หนึ่งในอาดาบมารยาทที่มีความสำคัญเรากับอัลลอฮฺนั่นคือฮุสนุลซันบิลลาห์คิดบวกกับอัลลอฮฺ อัลลอฮฺให้ แต่วันนี้อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ในนั้นมีฮิกมะห์ที่คู่ควร ที่อัลลอฮฺทรงรู้ดีเราอาจจะไม่รู้ ให้มีสิ่งนี้อยู่ในใจคือมั่นเมื่ออัลลอฮฺรับปากว่าคือให้ก็คือให้ แต่ให้นั้นอาจจะอยู่ในนี้ วะอาดัมุนยะซีการที่ไม่หมดหวังไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังในการขอดุอากับอัลลอฮ์ในชีวิตเรา บางคนไม่ได้เหมือนที่เราที่ต้องการก็จะสิ้นหวังก็จะท้อแท้หมดอะไรตายอยาก <coughs> ชัยฏอนก็จะเข้ามาแทรก ในความรู้สึกของเขาในความคิดของเขา ดิ่ง นะอันนี้ ไม่มีนะ นั้นการอิลฮา การขยันขยอซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการขอดุอาการมีทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์และไม่สิ้นหวังกับอัลลอฮ์นั้นมินอะซอมิอัสบาบิลอิจาบะห์เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ ยิ่งใหญ่ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะรับการขอดุอา ฟะอะลัลมะรอิดังนั้นจึงถือว่าเป็นจำเป็นกับคนคนหนึ่งนะอะไรล่ะ อัยยะลิฮฟิดดุอาในการที่เขานั้นจะขยันขยอในการขอดุอา ขอดุอาขอเรื่อยๆสิ่งนั้นที่เรายังไม่หายยังไม่ได้ก็ขอไปเรื่อยๆอย่าไปเร่งรัดในการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่สำคัญหนึ่งในอาดาบมารยาทว่าต้องได้ต้องได้เราเป็นใครยังไงเนี่ย มัน ให้เราได้รู้ว่าบางครั้งมัน หลายสิ่งหลายอย่างมันอัลลอฮ์จะให้กับเราไม่ใช่เหมือน ไม่ได้หมายความว่าเหมือนที่เราต้องการนะแต่อัลลอฮ์ให้ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ ซึ่งแน่นอนอัลลอฮ์รักเราเมตตาเรา เหมือนเราเขากับมะบางครั้งมะยังไม่ให้หรือให้อย่างอื่นเนี่ย แสดงว่าเขารักเราเมตตาเราเนี่ยรู้มากกว่าเรา แต่เขาให้แน่นอน หรือบางครั้งที่ไม่ให้ก็เพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายกับเราแค่นั้นเอง วะยุฮซินุซอนนบิลลาห์การที่เขามี ทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออัลลอฮฺรักเราเมตตาเราพร้อมที่จะให้ความดีกับเราสิ่งที่ยังไม่ให้ยังไม่ได้อาจจะมันมีอะไรที่เราข้อผิดพลาดที่เราไม่ได้ผิดที่อัลลอฮฺ อัลลอฮฺให้แน่นอน แต่ในนั้นอาจจะมีฮิกมะห์บางสิ่งบางอย่างความดีที่ซ่อนอยู่ วะยะอะลัมและเขาจะต้องรู้ทราบดีว่าอันนะฮูฮะกีมุนอัลลอฮฺทรงมีวิทยาปัญญาเนี่ยฮิกมะห์ มีความดีที่ซ่อนอยู่มีสิ่งที่ ดีกว่าที่เราอาจจะไม่รู้ อาลีมุนและทรงรู้ยิ่งบางครั้งเรารู้สั้นๆ เรารู้ในสิ่งที่มันไม่ใช่ก็ได้แต่อัลลอฮ์ทรงรู้ดีว่าอะไรควรไม่ควรกับเรา อะไรที่เวลาที่เหมาะสมอะไรที่คู่ควรที่เหมาะลงตัวกับเรา ให้มีสิ่งนี้นะ แต่ถ้าหากว่าเราท้อแท้เราสิ้นหวังแสดงว่าเราไปทำลายสิ่งที่ดีๆทั้งหมด กัดยุอัจจิละ อัลอิญาบะตะบางครั้งเนี่ยก็นำหน้าฟิอิลมุดอริบางครั้งอัลลอฮ์ ประวิงเวลาเนี่ย ยุอัจอัลลอฮ์ทรงรีบตอบรับการขอดุอา อิญาบะ ลิฮิกมะตันก็อันเนื่องมาจากมีฮิกมะห์วิทยาปัญญาอัลลอฮ์รีบให้กับเรา ในบางครั้งตามที่เราขอก็ด้วยกับฮิกมะห์ วะกัดยุอัคคิรฮาลิฮิกมะตันบางครั้งอัลลอฮ์ทรงประวิง การตอบรับนั้น ลิฮิกมะห์ ก็อาจจะด้วยกับฮิกมะห์วิทยาปัญญาความดีอันหนึ่งอันนี้ต้องรู้ต้องเข้าใจ สิ่งที่เป็นแกนของเรื่องเราคือฮุสนุลซอนบิลลาห์จำไว้นะ ทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์รอห์มานรอฮีมทรงรับปากแน่นอน 100% ไม่บิดพลิ้วแน่นอน วะกัดยุอตีอัสซาอิละบางครั้งพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอาจจะให้กับคนขอคอยรอน มิมมาสาอันดียิ่งกว่าที่เขาขอด้วยซ้ำไป อันนี้ขอที่เรามีและ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในหะดีษกุดซีอานะอินดะซันนิอับดีบีเรา จะให้เป็นไปตามสิ่งที่บ่าวคิดกับเราในทุกเรื่องราวบางครั้งเรื่องดุอาเราอาจจะทำไมยังไม่ได้อะไรยังไง แต่เราก็ยังมีทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์เก็บสิ่งที่ดีไว้ให้กับเราอัลลอฮ์พร้อมที่จะมอบให้สิ่งดีกับเราต่างหากล่ะอัลลอฮ์จะให้ตามนั้น แต่ถ้าใครท้อแท้สิ้นหวังหมดมันก็เป็นการทำลาย เป็นการทำลาย ดุอาภาคผลที่เราควรจะได้นะ อันนั้นชัดเจนในหะดีษนี้ใกล้ตัวเรากับเรื่องราวต่างๆซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้โอกาสกับเรา นั้นหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องรู้และคุณค่าอันยิ่งใหญ่ ใน การขอดุอาตอบหลายประเด็นในชีวิตเราโดยเฉพาะว่าขอแล้วทำไมไม่ได้ทำไมขอแล้วก็ยังไม่ได้ที่เราต้องการก็เพราะว่าเมื่อขอแล้วเราก็หลายคนท้อแท้สิ้นหวัง หนึ่งในหะดีษนบีกล่าวว่าอัลลอฮ์จะรับดุอา ตราบใดที่คนคนนั้นไม่รีบทิ้งดุอา บรรดาซอฮาบะห์ถามว่าคำว่ารีบทิ้งขอดุอาได้นั่นคืออะไรล่ะนบีอธิบายเลย คือคนนั้นเนี่ย ก็รำพึงรำพันว่าขอแล้วขอแล้วทำไมยังไม่ได้ล่ะ ขอแล้วทำไมยังไม่ได้เหมือนเป็นการเร่งรัด การตอบรับดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เราเป็นใครเนี่ย นั้นอัลลอฮ์ทรงสูงส่งเหนือจินตนาการเรายิ่งกว่าพ่อยิ่งกว่าแม่เรา รักเราเมตตาเรายิ่งกว่านั้นพระองค์ให้แน่นอน แต่ให้ในสิ่งที่เราอาจจะคิดไม่ถึง ที่เราได้ นั้นหน้าที่ที่เรามีอยู่คือมั่นใจในสิ่งนี้แล้วก็รู้ ในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มัน ฮุสนุลซอนบิลละห์ให้มีทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์ หนึ่งในสิ่งที่จะช่วยให้เรามีทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์นั่นคือคำว่าฮิกมะห์ในที่เราเรียนเนี่ย ที่เชคท่านกล่าวยะลัมอันนะฮูฮะกีมุนอาลีมอันนี้ขีดเส้นใต้ไปเลย เป็นหลักในการใช้ชีวิตเราเลยอัลลอฮ์นั้นรู้ดี ฮะกีมทรงมีวิทยาปัญญา เหมาะอะไรเหมาะ ควรไม่ควรอะไรกับเรา ที่ให้เกิดขึ้นกับเราเราเนี่ยอาจจะไม่รู้ นั่นคือสิ่งที่จะช่วยให้เราได้รับความดีนะนั่นสิ่งที่ดีกับดีได้กับได้ในชีวิตเราหนึ่งนั้นคือดุอาและ มารยาทต่างๆในการขอดุอานะวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน